สวัสดีครับผมพบกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับซื้อขายที่ดินจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงวันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมนำเสนอบ้านสวยๆเพื่ออยู่อาศัยนะหนึ่งแปลงเลยสวยมากเลยหลังด้านหน้านี่ครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักปลูกใหม่นะเป็นเหมือนบ้านพักเพื่ออยู่อาศัยหรือจะเอาไว้พักผ่อนตากอากาศได้เลยเนื้อที่ก็กำลังดีครับสำหรับไว้พักผ่อนนะแปลงนี้ก็เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองตารางวาก็เกือบเกือบครึ่งไร่เหมือนกันครับตรงนี้นะแล้วก็ รั้วรอบขอบชิดทำไว้ครบหมดทุกอย่างแล้วมีพร้อมเข้าอยู่เข้าใส่เลยครับน้ำประปาไฟฟ้า ตรงนี้เป็นบ้านใหม่เลยยังไม่มีผู้เข้ามาพักอาศัยเลยเนาะแล้วก็จัดทำ โครงงานได้แข็งแรงมากเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวไปชมด้านหน้ากันเรามาดูหน้าด้านแปลงที่ก่อนตรงนี้ก็พิเศษมาก วิวทิวทัศน์ทั่วไปนี่ก็จะอยู่บริเวณเป็นทุ่งนาทุ่งโล่งนะสลับภูเขาแล้วก็ติดคลองชลประทานด้วยครับผมคลองอยู่ด้านหน้าหน้าหน้าแปลงที่อย่างนี้เลยสองคลองเลยคลองที่อยู่ด้านหน้าแปลงที่ตรงนั้นถ้าเรา ทำความสะอาดก็จะสวยไปเลยแล้วก็ทางเข้าทางออกก็สะดวกสบายเป็นทางสาธารณะใช้ทางฝั่งขวามือนี่แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในแปลงที่ทางด้านนี้แล้วก็ถนนหลักที่ใช้ก็ถนนหลวงแผ่นดินสายสามสามห้าเจ็ดอยู่ด้านหน้านะครับผมแปลงนี้ก็ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับโอ้อากาศดีมากเลยเย็นสบายตรงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเดินทางสะดวกสบายแล้วก็บ้านน่าอยู่มากแข็งแรงมากเลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านสวยๆแบบนี้เลยติดกันแปลงนี้มีดาดฟ้าด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวไปชมกันมองวิวสวยๆเห็นแล้วสบายตาสบายใจครับตรงนี้เขียวชอุ่มปลูกอะไรก็งามดูด้านข้างนี้ก็จะมีมะพร้าวมีสวนหย่อมอะไรเล็กๆน้อยๆของแปลงเพื่อนบ้านเนาะแล้วก็ถนนก็จะถ่ายเส้นนี้เลยออกไปนี่แค่ห้าร้อยเมตรเองครับก็ไปชนกับถนนหลวงแผ่นดินสายสามสามห้าเจ็ด ที่รถวิ่งเห็นนั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้านในกันเราไปชมดูว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนแปลงนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ขายรวมทั้งหมดเลยครับหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทพร้อมโอน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแปลงนี้ น้ำใสมากนี่น้ำหน้าแปลงที่ มีต้นปลือมีปลาว่ายหน้าแปลงที่เลยตรงนี้นะหลักหมุดหลักเขตก็มีอยู่แล้วล้อมรั้ว เป็น รั้วปูนคอนกรีตอย่างดีเลยถนนสมบูรณ์น้ำปลามีไฟฟ้ามีเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้านในกันตามนำโชคมาครับ ครับผมลงมาเที่ยวภายในตัวบ้านกันตรงนี้ก็จะเป็นรั้ว เป็นรั้วปูนให้อย่างดีเลยตรงนี้นะรั้วรอบขอบชิดหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็ปรับพื้นที่ทำให้พร้อมทุกอย่างโดยที่เจ้าของ ใหม่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับตรงนี้แค่มาปลูกต้นไม้มาจัดเรียงอะไรที่เราชอบประตูก็แข็งแรงมากประตูทำให้อย่างดีเลยเป็นประตูบานเลื่อนอย่างดีตรงนี้นะแล้วด้านหน้าบ้านนี่ก็จะสวยแปลงนี้ก็หันหน้าไปทางทิศเหนือด้านหน้านี่ทิศเหนือตรงนี้เขาเรียกเขาชะงุ้มอยู่ใกล้ๆเขาชะงุ้มเลยตรงนี้เนาะแล้วก็เพื่อนบ้านทั่วไปก็จะทำนาปลูกผักปลูกผลไม้อยู่บริเวณใกล้ๆกันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวบนดาดฟ้ากัน อ่าตรงนี้ก็ถือว่าประโยชน์ใช้สอยเต็มครับอ่าด้านข้างตรงนี้ก็ ถมเป็นอิฐคุกให้อ่าเต็มพื้นที่เลยมีที่ว่างตรงที่หญ้าขึ้นเขียวๆนั้นก็ไว้สำหรับปลูกต้นไม้อ่าปลูกต้นไม้แล้วก็ อ่าพอสมควรเลยนะที่ปลูกต้นไม้แล้วก็ไม้สวยงามอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบได้เยอะเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีฐานศาลพระภูมิให้สำหรับท่านใดที่ ต้องการตั้งศาลพระภูมิ ก็ สามารถทำได้เลยเตรียมไว้ให้หมดแล้วน้ำประปาพร้อมใช้เนื้อแรงมากเลยครับ แล้วก็ไฟฟ้าพร้อมบ้านเลขที่มีเล่มทะเบียนบ้านมีเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ดาดฟ้าเดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวไปชมกันเรา ไปชมภายในตัวบ้านกันครับ ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง ถือว่า สวยงามครับแปลงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ไว้มองวิวทิวทัศน์ทุ่งนา ตรงนั้นก็จะเป็นวัดเขาช่องพานหรือถ้ำค้างคาวร้อยล้านตรงนั้นนะออกไปนิดเดียวเองอยู่ที่ประมาณสองกิโลเองตรงนั้นก็ อาทิตย์ละสามวันจะมีตลาดนัดของใช้ทั่วไปของกินของใช้ของสด แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆจิปาถะทั่วไปแล้วออกไปด้านหน้า ตรงถนน อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นถนนหลวงแผ่นดินสายสามสองเก้าหนึ่งตอนนั้นก็มาจาก เบิกไพรหรือบ้านโป่งไปเขางูอุทยานหินเขางูตรงนั้นก็จะมีทั้งบิ๊กซีโลตัสร้านอาหารทั่วไปร้านขายยา มีทุกอย่างเลยตรงนั้นเนาะร้านอุปกรณ์การเกษตรก็อยู่ด้านหน้าร้านใหญ่เลยตรงนี้สวยงามมากเลย ตรงนู้นก็จะเป็นเขาขลุงมองเห็น จากด้านนี้เนาะไกลๆอันนี้จากระเบียงด้านหน้าอันนี้นำโชคลองนั่ง นั่งชมก็จะเห็นเขาชะงุ้มเขียวๆอย่างนี้เลยนี่คือระเบียงหน้าบ้านสวยมากแปลงนี้เนาะแล้วก็งานที่ทำละเอียดมากเลยเป็นงานใหม่ตรงนี้ก็จะเป็น ภายในตัวบ้าน ก็จะมีห้องโถงห้องโถงใหญ่เลยตรงนี้นะเอาไว้มีชุดรับแขก มีทีวีมีตู้โชว์ด้านหน้านี้ได้เลยแล้วก็หนึ่งห้องนอน ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่เลยนี่ครับผมห้องนอนใหญ่ได้สบายๆตรงนี้ใส่เตียงใหญ่เลยหน้าต่างก็โล่งเย็นสบายตรงนี้ติดกันก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านทำสวยงามแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างสวยมากตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นครัว ครัวนี่ก็กว้างขวางเลย นี่ครับไปทำอาหาร ไว้ เก็บผ้าได้ซักล้างตรงนี้ได้เก็บ เกี่ยวกับอุปกรณ์ทำอาหารอะไรได้หมดเลย ครัวก็จะเปิดโล่งๆแบบนี้ ไว้รับ อากาศถ่ายเทสะดวกสบายนี่นี่ขนาดครัวยังสวยขนาดนี้ครับวิวนี่ครับสวยงามมากแล้วก็ห้องน้ำจะมีไว้ให้หนึ่งห้อง อยู่ทางด้านหลังบ้านแบบนี้ ก็จะมีไฟฟ้ามีครับ ไฟฟ้ามาเรียบร้อยห้องน้ำหนึ่งห้าห้องใหญ่กว้างขวางดีครับเป็นบ้านใหม่เลยครับตรงนี้ยังไม่เคยมีผู้อยู่อาศัย ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทาง ข้างบ้านตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราจะเอาต้นไม้มาปลูกเป็นไม้สวยงาม ผลไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ตรงนี้จะเตรียมมาให้หมดแล้ว ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นหินคุกลงไว้ เพื่อให้เดินสะดวกตรงนี้ก็กันพวกสัตว์มีพิษตะขาบแมงป่องอะไรขึ้นมาเราจะได้มองเห็นตรงนี้นะเพราะยามจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงขึ้นไปดาดฟ้าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแล้วก็พูดคุยเส้นการเดินทางกัน เส้นทางการเดินทางสวยมากครับแปลงนี้นะแล้วราคาก็ถือว่าคุ้มค่าครับแปลงนี้ เนื้อที่ก็สำหรับครอบครัวใหม่หรือวัยใกล้เกษียณ น่าสนใจมากครับแปลงนี้นะนำโชคแนะนำเลยแล้วก็ราคาจับต้องได้จริงครับหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทตรงนี้ถ้าถูกใจยังไงก็ลองมาเที่ยวมาชมกันแล้วเดี๋ยว เราขึ้นไปด้านบนกันตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถให้ อ่านี่ครับที่จอดรถให้อย่างดีไม่เปียกฝนแน่นอนอ่าและสามารถคุมได้อีกในกรณีที่อ่านกอ่ามาให้นกเข้าไปเกาะรถเราเนี่ยเราก็สามารถติดตะข่ายคุมด้านหน้านี่ครบสมบูรณ์แบบอ่าทุกอย่างนะตรงนี้เนาะ แล้วลมเย็นมากเลยนี่จอดรถได้อ่าหนึ่งคันอ่าถ้าเป็นรถเก๋งก็อาจจะได้สองคันอ่าท้ายยื่นมานิดนึงอ่าเดี๋ยวเราลองไปขึ้น ไปเที่ยวข้างบนกันอ่าตามนำโชคมาครับ ครับลองขึ้นดาดฟ้าลองไปชมอ่าวิวสวยๆด้านบนกันแล้วก็พูดคุยเรื่องเส้นทางการเดินทางกันครับตรงนี้ก็สะดวกสบายอ่าใกล้ ที่สำคัญสำคัญมากมายเลยฮะตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางเลยครับ ทานข้าวข้างบนนี่เพื่อนฝูงมาจัดปาร์ตี้เล็กๆข้างบนนี้ได้เลยทำไว้อย่างดีครับเป็นปูกระเบื้องอย่างดีเลยแข็งแรงมากไม่มีเสียงครับเดินอันนี้ เดินมามุมนี้ก็จะเป็นอของเพื่อนบ้านก็ทำสไตล์ใกล้เคียงกันก็คือไว้เพื่ออยู่อาศัยไม่เหงาแน่นอนครับออกไปนิดนึงตรงสะพานนี่ก็ไปเข้าถนนใหญ่และสะดวกสบายมากเลยตรงนี้ก็เขาชะงุ้มตรงนู้นก็จะเป็นเขาขุง ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเขาช่องพาน วิ่งขวาไปก็ราชบุรี จาก ภาพมุมสูงก็สวยมากครับ แล้วก็เรามาพูดคุยเรื่องเส้นทางการเดินทางกันตรงนี้ก็ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงครับแล้วก็ใช้เส้นทางที่เป็นทางหลักก็สายถนนหลวงแผ่นดินสายสามสามห้าเจ็ดออกไปจาก แปลงที่ก็ห้าร้อยเมตรก็ขึ้นถนนหลวงแผ่นดินแล้วแล้วก็ไปเชื่อมต่อได้หนึ่งเส้นทางก็คือทางหลวงแผ่นดินสายสามสองเก้าหนึ่งตัวนั้นก็ เบิกไพรราชบุรีออกได้ทั้งตัวเมืองแล้วก็ไปทั้งอำเภอโพธารามแล้วก็ที่ตั้ง ที่แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามส่วนอำเภอก็อยู่ที่ สิบห้ากิโลตรงนั้นก็จะมีทั้งโรงพยาบาลตลาดหาดทรายแล้วก็มีถนนคนเดินทุกวันเสาร์น่าเดินมากครับของกินของใช้อร่อยๆเยอะแยะเลยตรงนั้นจากนี้ไปก็สิบ สิบห้ากิโลเองครับผมแล้วก็ทำสะพานใหม่ข้ามแม่น้ำแม่กลองตรงนั้นสวยงามมากน่าไปเที่ยวไปชมครับตรงนี้เนาะแล้วก็จากถนนเพชรเกษมแยกบางแพก็อยู่ที่ยี่สิบกิโลแล้วก็ตัวเมืองอำเภอเมือง ก็ ราชบุรีก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลครับ ตรงนั้นก็จะมีทั้งโรงพยาบาลชั้นนำโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีที่ใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็ห้างมากมายเลยห้างแมคโครบิ๊กซีโลตัสโรบินสันมีทุกอย่างเลยตรงนั้นเนาะห่างจากนี้แค่ ยี่สิบห้า กิโลเองครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญแถวนี้ก็จะมี ด้านหน้านี้ก็จะเป็นเขาช่องพานคือถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะสองกิโลเองออกไปตรงนี้นะ น่าเที่ยวน่าชม ถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปทาง เขางูก็จะผ่านอุทยานหนองหอยตรงนั้นก็จะมีวัดสวยงามวัดหนองหอยเนาะแล้วก็อุทยานหินเขางูตรงนั้นก็จะมีพายเรือด้วยอ่าแล้วก็ไปดูความเงียบสงบของอุทยานอ่าตรงนี้ก็ถือว่าใกล้ด้วยครับยี่สิบกิโลเองหรือว่าจะเที่ยว ชอบบรรยากาศ ป่าเขาเราลำไทยอ่าตรงนั้นก็จะเป็น อำเภอสวนผึ้งนะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีทั้งรีสอร์ทที่พักอ่าบรรยากาศดีๆตรงนั้นก็อยู่ที่หกสิบกิโลแล้วก็หรืออยากจะไปเที่ยวทะเลตรงนี้ก็ไม่ไกลครับจากนี่ไปถึงหาดชะอำเพชรบุรีก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเองหรือจากกรุงเทพอ่ากรุงเทพสายใต้ใหม่ปิ่นเกล้าก็อยู่ที่เก้าสิบกิโลอ่าหรือจะออกไปทางด้านหลังนี่อ่าทางเขาขุงนี่นะแล้วก็ไปออกเขื่อนแม่กลองอ่าไปสกายวอล์กไปหาอ่าอาหารอ่าป่าแม่น้ำอ่าตรงนั้นก็ อยู่ที่สามสิบห้ากิโลถือว่าสะดวกสบายมากครับแปลงนี้เนาะแล้วก็มาตรฐานมากอ่าบ้านตรงนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดเลยนำโชคมานำเสนอนี่ราคาถูกมากอ่าตรงนี้เนาะแล้วก็วิวแล้วก็อากาศอากาศดีมากๆเลยเป็นทุ่งนาสลับ อ่าเป็นสวนอ่าเป็นสวนก็เยอะสวนผลไม้นะแล้วก็ทุ่งนามันเขตชลประทานด้วยครับ มีคลองมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีอ่าด้านหน้าแปลงที่ตรงนี้อ่ามองขึ้นมาข้างบนก็สวยมากอ่าฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นบ้านสวนเกษตรเหมือนกันอ่าปลูกทำ อ่าพืชผสมผสานอ่าอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเลยอ่าปลูกสนไว้กันลมได้เงียบสงบนี้ก็ถือว่าสวยมาก เอ่อแปลงนี้ยังไงถ้าสนใจก็ลองมาเที่ยวมาชมครับนำโชคยินดีพาเที่ยวพาชมอ่าทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับติดต่อนำโชคมาได้เลย เรามาปิดกันตรงหน้าที่อย่างนี้เลยแต่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยครับนำโชคจะพยายามหาที่ดีที่สุดมาพาเที่ยวพาชมมานำเสนอแบบนี้ไปเรื่อยๆยังไงก็ ฝากด้วยครับอีกหนึ่งแปลงขอบคุณครับผม